สบายดีสบายดีพ่อแม่ชูผู้ชุกคนนะครับเนาะสบายดีเอฟซี G, ทั้งในะต่างประเทศครับมือหนีเบาไก่ได้มาอยู่ถนนแห่งหนึ่งของประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในเขตจังวัดนนครราชสีมาพี่น้องอยู่ถนนอ่าสุนทรบดแห่งหนึ่งพี่น้องที่ท่าไปลหยไฮไปหน้าเบาไกลสล่สะดุดตามองหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าอ่าองแทงว่ะเพิ่นสางได้จังไรพี่น้องครับนี่คือถนนคนกกีตพี่น้อง ถนนคนขีดทางไปไฮไปหน้าของปัตนนต,า,ตาุนในเขตพื้นที่แห่งนี้พี่น้องโอ้โหเบาไกลเห็นแล้วเงดแห้งตะลึงแห้งบวกขิดบวฟันว่าเชได้มากพบพ่อด้วยตัวเองพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่คือถนนคนกีดทางไปไฮไปหน้าของปัตตสนนในเขตพื้นที่แห่งนี้เนาะครับเนาะตัวนี้นี่อ่าธรรมชาติ กั้งทงไฮทงหน้าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่โอ้ดีใจลายดีใจแห้งที่ได้มาพบมาพอได้มาเห็นได้มาสัมผัสได้มาอ่าบนถนนแห่งนี้ครับพี่น้องโอ้นี่นี่ครับถ้าไปไ้ไปหน้าไอ้นี่นี่ขึ้นรถชนไปห้ไปหน้า,าก็เพิ่มนอกพี่น้องเนาะโอ้สุดยอดอลังการงานสางพี่น้องเอ้ยนี่คือนี่จากถนนค้นกีดมานี่จะมาเป็นถนนหยาดย่างครับ เพื่อชิมุ่งนาออกไปสู่ท่างหลวงไม้เหล็กสองพี่น้องเพื่อชิมุ่งนาล่งจังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้องป้าทุบกบงเงินแห้งเงินหลายครับโอ้โหอะไรจะขนาดนี้พี่น้องนี่ครับทางไปให้ไปหน้าดีครับเดี๋ยวบ่าไกลจะภาพไปชมบรรยากาศเงี้ยวๆน,นะครับถนนนี่ทีทะลุถนน สร้างหลวงอีดีบอรครับพี่น้องป้าตัวตะลึงแหงพี่น้องเลยบุคิดบุฟันเลยครับว่าประเทศไทยจะเได็สร้างได้ถึงขนาดนี้เนาะไปไปไปเดี๋ยวไปรับส้มรับเบงรับส้มนับบไก่เลยครับไปบาไก่ผ้าส้มบรรยากาศรอบรอไปเลยเนาะไปโอ้โหพี่น้องเมื่อนี้เบาไก่บอลไดมากผู้เดีวยวเด้อเมื่อนี้ครับเบาไก่อ่ามากับเบาโบถือโอกาสวันยุดวันผักพรได้ติดรถมานำเบาโบว่าอยากมาเห็น พอบาไก่เห็นในคลิปของบาโบว้ว่ายถนุนทนทางเขตชซนระบทนี่ครับว่าแมนอีดีบวอเลยอ,อยากมาสัมผัสด้วยตัวเองอ่ะอะบาโบ้หนมากับบาโบ้อีดีนี่ครับบบเซอร์นี่นิน,นสบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีบาไก่นั่มได้หลายเลยว,วันนี้มีความยินดีหลายใด้มากแต่ภาพบาไก่มาเปิดหูเปิดตาได้มาเห็นความเป็นจริงของถนนเมืองไทย กที่ว่าถนนบางไทมีหลากหลายเลยพี่น้องเนอะมีทางหลวงชนบทมีทางหมู่บ้านแต่ก็มีหลายก็รับผิดชอบของหน่วยงานและพี่นอ้นองตามทีบาบูดินนี่ก็เป็นอีกเส้นทางนึงในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาพี่นอ้นนงงนอ,งนองเป็นพื้นที่ทางหลวงชนบทของประเทศไทยเดี๋ยเบื้องสองข้างทางก็เป็นถนนทาง ไปไฮเด้อกรับไปหน้าเด้อพี่น้องเด้อถ้าบกคิดมาทางไปไฮไปหน้ามันคือสี่มีชงไฮชงหน้าพี่น้องมาบโบขอใจพิทหรือขอใจถืดพี่น้องกับซอยบอกสอนมาโบนั่งกันแล้วกันนี้เป็นเส้นทางจากชงหน้าจะเข้าไปหมู่บ้านและไปเชื่อมต่อกับถนนทางหลวงแผ่นดินของประเทศไทยนั่นับคือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองถนนมิตรภาพของประเทศไทยนั่นเองโอเคอันนี้อมาโบบอกใจสิทามนะครับแต่ว่าทางนี่ทะลุทะลุหอดทางหลวงอีดีบอกระทางนี่กระ บ่าวงกับโมเน่ใจเนอร์จะว่าอาจจะทะลุถึงทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองของประเทศไทยอ่ะแต่และก็เป็นมิตรภาพแต่และกับพี่ที่ตามเบิ้งน้ำกันเนาะครับว่าจะทะลุอีดีบ่เนาะครับเนาะมาลุ้นมาเบิ้งน้ำกันแล้วกันว่าเส้นทางหลวงทางนี้ทางหลวงชนบททางนี้จะไปทะลุหอดเส้นทางใหญ่บ่อเบิ้งตามคลิปน้ำเบาไก่เลยกันแล้วกันบ้าตัวเบาไก่สะอ่อนแห้งอีดีพี่น้องเอ,อ้ยครับอันนี้ทางคือทางไปไฮไปหน้าพนอีดีเลยพี่น้องเอ้ยเบาไก่บ่อเลยอันนี้บ่อเลยเบาแบบบ่อเลยอันนี้นะบ่อเลยอวยนะครับบ่อเลยอวยเนาะ แต่ว่าเขาบอกความจริงแล้วเขามาเขาเลยมาสัมผัสอีดีพี่นอ้องปานิคือนี่นมึงที่ชาวบ้านพันมาให้มาหน้ามาเบิง่งให้เบิ่งหน้าคนนี่โอ้พี่นอ้องป้าเป็นบุญตาบุญใจบุญตาบอกไกลอีดีที่ได้มาพบมาพอได้มาสัมผัสบอกิดบอกฟันว่กศาสตร์นี่ที่ได้มาเห็นถนนส้นนบทของประเทศไทยอีดีบอโอ้โหนี่คือ เป็นรางวัลีวิตพี่น้องเลยเป็นรางวัลีวิตทาบออกอกจากบ้านกับโบเห็นลานแดน,นไกพี่น้องเอ้ย้าบอ,อไปใส่เฮ้ากับโบเห็นพื้นที่ใหม่ๆของประเทศไทยว่าทิสวยงามอ่ะร่างการขนาดในพี่น้องพี่น้องนี่คือเขตสนบทของจังหวัดนครราชสีมาพี่น้องครับโอ้ยอยากให้พี่น้องมาเห็นอยากให้พี่น้องได้มาสัมผัสนะครับเนาะอันนี้คือบอกไก่เก็บทายเก็บไว้เพื่อเป็นที่ระลึกให้พี่น้อง ชาวล่าและเช่าต่างประเทศว่าประเทศไทยนี่จะเลื่อนไปหอดไซแล้วถนน้นทางปเป็นเหตุไปถึงไสหอดไซทะลุปไปหากันใดบ่กระลองติดตามบึงน้ำเบาวไก่ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยไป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 ,ไปต่อพี่น้อง เส้นทางเส็นเส็นทาที่บอกไกลได้ดพานบอกไกลเด็ดบอกไกลเด็พอพี่้องครับโอ้ยีน้นี่พี่ทางไปให้ไปได้นี่โต้ไปสะลุิรกปะนุไม้เหล็กสองเรื่องพี่้องเรืองทลุอกอกกีนี้ครับทะลุไม้เหล็กองนี่ โอ้นี่คือทางหลวงชนบทหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่หกเด้อพี่น้องเด้อปาตัวสัมผัสแหลกเบาไก่สิมาเห็นมากพอนี่คือถนนเขตชนบทหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่หกพี่น้องปาหนึ่งคือทางไปไฮไปหน้าทางเขาหมู่บ้านเพื่อน้องทางเขาหมู่บ้านทางไปไฮไปหน้าคือสวยงามแท้พี่น้อง โอ้อันนี้บบคือทางหลวงสนบทตไมายเลขหนึ 1, 0, 4, ่งศูนย์สี่หกปาคือยิงใหญ่คืออลัง,อองการแพี่น้องสุดยอดอลังการงานสางมีสองเลนพี่น้องครับแล้วก็มีไหลทางชัดเจนพี่น้องโอ้โหเห็ดเหมือนกับทางหลวงอ่าอันนี้ไดนะ้น้องพี่น้องครับโอ้อยากลงไปสัมผัสนด,ด้พี่น้องแล้วเดี๋ยว่ากายชิลงไปสัมผัสเบิงวาชิ สียิ่งใหญ่ขนาดไหนบาไก่ยอยากล่องลงไปสัมผัสแหละสิเปล่าพีหน้าน้องอยู่ตรงนั้นเนาะพี่น้องเนาะไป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 อยากลงไปแล้วบาโบอยากลงไปแล้วอยากลงไปสัมผัสมึงว่าสนุนโซนาร์บุนี่สิปเป็นอยงไรเนาะครับไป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 ลงไปกับบาไก่ดิครับโอ้นี่นี่ครับบาไก่ลงมาแล้วนี่คือทางไปไหไปหน้านี่ทงไฮทงหน้าพนเพื่อนเรือพี่น้องเด้อนี่คือเขตทางล้วนสุนรบุสของเพื่นดีดีพี่น้องโอ้โห บอโบโ,บโอ้สุดสุดอยอดแต่บอโบ,โบยิง่งใหญ่ลั่งการเลยนี่นอ่ะเอาบอไก่ชิล่าพีด้านน้องไปเพียงชนิดเด้อพี่น้องเด้ออ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะบอไก่กับผ้ามาเบิง็งทางหลวงสน้นรบุสเขตอ่จาจังหวัหดนครราชสีมาเนาะอิ่มหูอิ่มตาอิ่มใจปลื้มใจหลายพี่น้องเลยอุ้ยบอไก่ประทับใจได้ประทับใจครับรุน่นเฮงนี้แหละครับ จับใจครับชาวบ้านนี่เนาะในถนนอันสวยงามใน้มันมยิ่งใหญ่อลังการเอาบ่อไก่สิลาไปทุนี้ครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดชับต่อไห่บ่อไก่ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่อไก่เห็นคลิปต่อไปเนาะครับเนาะอ่าสนับสนุนบ่าวโบทั้งช่องบ่าวโบบ่าวโบสลาเชียรก่ไล่พี่น้องที่สนับสนุนบ่อไก่รวยบ่าวโค้ดขำโฆษณาเะนี่ครับเพื่อสนมีในต้นทุนในการเดินทางในการท้ำคลิปพี่น้องครับเอ๋อ ล่าพีนะน่าหนอเพียงตรงนี้นะน่ะพีน่าหนอสบาสดีสบายดีสบาย,บายดีเขาเรียน<อ>มือเดียวเรื่องมือหนึ่งจับกล่องไปไปไป,ไป,ไป